วงในเผยมายด์ ณภศศิสงกรานต์เตชะณรงค์ความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทั้งสองคนหลังฝ่ายหญิงเริ่มเล่นกอล์ฟเดือนธันวาคมนี้เองจากกรณีมายด์ ณภศศิถูกชี้เป้าว่าอาจจะเป็นดาราสาวมอ น้ำแดงที่ดันมีคนตาดีไปเห็นว่าสงกรานต์เตชะณรงค์ควงคู่สาวคนดังแถมร้านน้ำเต้าหู้ย่านช่องนนทรี และว่ากันว่าเป็นผู้หญิงคนใหม่ของหนุ่มสงกรานต์อย่างแน่นอน เมื่อกระแสมาแรงขนาดนี้ชาวเน็ตจึงรีบทำงานกันหนักมากแถมยังตาดีตาไวไปขุดภาพที่สงกรานต์และมายด์ ออกไปตีกอล์ฟด้วยกันในงานหนึ่งทำเอาชาวเน็ตตาลุกวาวพร้อมเชียร์ให้ทั้งคู่คบกัน โดยล่าสุดทางทีมข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมายืนยันความสัมพันธ์ของคู่สงกรานต์มายด์ ว่าภาพที่อยู่สนามกอล์ฟคนโฟกัสไปที่มายด์เต็มๆน้องมายด์เริ่มตีกอล์ฟเมื่อเดือนธันวาคม ไปงานแต่งของแพทริเซียโนตวิเศษซึ่งวันนั้นสงกรานต์ไม่ได้พาแมทมาด้วย แต่ได้ยินจากวงในมาว่าก็คือคนนี้มายด์แหละคนในข่าวที่เขาพูดถึงกัน อีกทั้งยังบอกอีกว่าแมทไปเจอมายด์กับสงกรานต์ที่ทองหล่อก็เลยมีประเด็นนี้ขึ้นมาเมทก็ลงแคปชั่นว่า อยากเกิดก็เปิดมาและหลังๆก็มีคนเห็นว่ามายด์ได้ไปเช็คอินที่เขาใหญ่อยู่บ่อยๆ